สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็น vivo V20 Pro นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ ส่วนอันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มเช็คเครื่องกันเลยนะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ เข้าว่าไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่ขึ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ดูไปทีละสีเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ เข้า สัญญาณซิมขึ้นนะคะ Wi-Fi ใช้ได้นะคะ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปเช็คสแกนนิ้วกับสแกนหน้านะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้ได้นะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนได้ยินนะคะ
ค่ะ
เซ็นเซอร์ตอนโทรดับ
ทั่วไป
ลำโพงล่างนะคะ
เงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กด2ยกเลิก SMS
ใช้ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ